บ่มีเหมือน
สวัสดีพี่น้องครับ ตอนนี้อยู่ช่องของเอกอภิวัตร
ฟังคำเตือนของเวท
ลำเพลิน Official นะครับ
ี ว่าบ่มีแนวลน
พี่น้องวันนี้เราจะพามาเบิงอันี
คำต ช
พระเอก
มมาหลายล้น
ขอนแก่น กำลังสอบล่ำอยู่นะครับ
สุขในดวงกะมนผู้ลานน้อยบ่ผู้เบื่ออดสาเด้ออดสากินก้อนเกลือ ถึงสิเข้มก็คอยแห้ง แสนสิเปรี้ยวก็คอยทน บ่แม่นอีเมิกล้น เอาอ้อยอิงเขาในอกบูซาทรงลงทนส่งคอบ่ค่าแขนถ้วยหัวแหวนสวมนิ้วปิวเออในพ้นบวง คนเคยหักคือคนลวง หนีไปควงผู้อื่นสอนนอนดินอยู่อย่างคืน หาแต่คำเยาะเย้ยมานำว่าใช้ไกลเศร้ามือไปบ่มีมอง ได้สองน้ำอยู่คือน้ำขั้นแม่นางบ่ค่าคางกลางวางคงสิตาวแฟนหญิงใช้ถามข่าวติดมุมสองทรงไป สถานบ้านบ่อนเนา อยู่ไทยพุนละเจ้า สายนอนเป่าบ่มีสองพยักตรีตาจอง ให้ส่งมาเดอรอย
โอ้ยเพิ่นบอกให้ปักเลขบัญชีว่าซั่น
ยิ้มเออ
เพิ่นบอกเขาบอกให้ปักเลขบัญชีอ่ะ
นี่
ต้อง
สดๆพี่น้อง
สวัสดีครับอุ้ย
วันนี้เรามาลำขอนแก่นกันนะ
สวัสดี
เพิ่นบ
ครับ
อันนี้จากช่องไหนนะครับอันนี้
อกให้ปักเลขบัญชี
อันนี้จากช่องเอกอภิวัต Official นะครับ
อ่าช่องใหม่พี่น้องครับ
ใช่ครับพี่น้องฝากติดตามช่องไม้น้ำในเด้อโอเค
ปัก
ช่อง
ครับช่องเอกอภิวัต Official นะครับ
ยังไงอ่ะอันนี้อันนี้มันหน่อยปักไงวะ
เธอต้องออก
ออกจากนี้เราไปพิมพ์เหรอ
ต้องอีกเครื่องหนึ่งพิมพ์แล้วก็เอาเครื่องนี้ปัก
ใช่ ต้องมาออกให้เขาเดี๋ยวกันนะ
โอ้ยพี่น้อง ตอนนี้กำลังไลฟ์สดกันอยู่ที่ช่องพี่ละน้อยกาฬสินธุ์นะครับ
เดี๋ยวไปปักก่อนแป๊บนึง
สวัสดีครับ สวัสดีพ่อพ่อแม่ FC ทุกคนครับผม สวัสดีพี่แม่แม่ๆจากบ้านฮักเต้าหยีด้วยนะครับ มีผู้ใดมาเบิ่งบ่เนาะเอ้า
อ้าวโอเคครับ
สุดโศกแล้วท่านนี่บอก
ในคลิปนี้ลำลาไปกันนะพี่น้องเด้อ
อ๋อช่วงแรกเนาะ